ไม่ได้มีการมา make story เลยว่ามัน happy จริงๆ
ย้อนกลับไปเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนิดนึง
เวลาเราใส่แขนกุดอย่างเงี้ยหรือเกาะอกอะคือเห็นชัดเลยพับอย่างเงี้ยไม่ได้เรียวแบบนี้เลยว่าลองหลายแบบสุดท้ายแล้วเรื่องของการดูดไขมันน่าจะช่วยได้ดีที่สุด ทำด้วยวิธีการดูดแล้วก็ทำตัว Endotine ด้วยกระชับแล้วก็เล็กแบบนี้แหละที่จะเหมาะกับฝ้ายที่สุด
จะมีความเส้นตรงไปอย่างนี้
ไม่ได้ตัดหนังอะไรนะคะ <laughs> ถามน้องๆตลอดว่าจะเป็นแผลเป็นไหมสุดท้ายก็คือไม่มีเลย
เนียนมากเลยในกล้องคือมองไม่เห็นเลยจริงๆนะคะ
ก็คือไม่มีแผลเป็นเลยการดูแลรูปร่างและการด้วยการดูดไขมันเนี่ยลองเลือก choice อย่างที่ตัวเองต้องการถ้าอย่างฝ้ายเนี่ยคือ1โรงพยาบาลจะต้องเป็นโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานจริงๆอันนี้คือข้อแรกเลยก็2เนี่ยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ3เนี่ยการ service อันนี้คือ3สิ่งในการตัดสินใจในการที่มาเลือกที่ KMB จากวันแรกที่เราเลือกเองตัดสินใจเองจนวันนี้เราเป็นคนที่มาทำเอง 100% เลยอะที่เรารู้สึก happy กับการที่เราตัดสินใจเองนะวันนี้อยากให้เพื่อนๆนะคะลองศึกษาดูก่อนก็ได้แล้วก็ลองดูรีวิวเพราะว่าอย่างฝ้ายเองอ่ะคือก็
ค่ะ
real รีวิวจริงๆเนาะเราพูดเองเราเลือกที่นี่เองนะคะเราก็ตัดสินใจมาทำเองอันนี้คือไม่ได้มีการมา
ค่ะ
make story เลยว่ามัน happy จริงๆ